จับคอตีข่าวอืออื้อหือ
มา มาเลย
บอกเลยนะคะว่า เราเนี่ยก็อัปเดตเรื่องวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่เขาอะไรคะ
ผมชอบเสียงทีมงานเรามากเลยนะฮะ
ก็ไม่เจอฮะ
ดูอินดูอิน
อินสิวันจันทร์เรามีข่าวดีทั้งนั้น
คึกคักคึกคัก
คึกคักเลยนะคะ
นะฮะ
วันสละโสดกับโจทก์เก่าๆเนี่ยเราอัปเดตกันตั้งแต่บวงสรวงเลยเราเห็นทั้ง cast นักแสดงแล้วก็แล้วก็ ว่างๆก็แวะไปหาซ้อมถึงไหนแล้วเธอเป็นยังไงกันบ้าง
แบบต่อเนื่องอ่ะ
ใช่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าเขานัดซ้อมกันกรุ๊ปใหญ่ได้พอสมควรเราก็เลยไปบุกห้องเอ่อซ้อมของเขาเลยนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกกันนะคะ จะย้ำอีกทีนึงว่ามีแกงส้มเป็นพระเอกเลยนะคะแล้วก็มีน้องเพลงนะคะ
ครับ
เป็นนางเอก แล้วก็มีออฟปองศักดิ์มีอ่ายาย่าหญิง มีพัชชา เอ เอฟ อาร์ อนัตพล Nat Sakdatorn คุณรัตเกล้าแล้วก็กิตเดอะวอยซ์รวมไปถึงเอ่อจิ๊บเบญจนัทเลยนะคะ คือทีมนักแสดงเนี่ยมากมายเลยทีเดียว
คับคั่งมากๆเลยทีเดียวฮะ
ซึ่งอย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังนะคะ ว่าละครเวทีเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนก นกก็คือแกงส้มเนี่ยสถาปนิกหนุ่มเจ้าเสน่ห์ที่กำลังจะ
ครับ
แต่งงาน
อืม
นะคะ กับนักเรียนสาวนอกเลยนะคะ ก็คือดาหรือน้องเพลงเลยนะคะกำลังจะเข้าพิธีการแต่งงานกัน
ครับ อ่าใช่
แต่ ทำไมล่ะทำไมเรา
เดชะบุญไง
ทำไม
ต้องใช้คำนี้ไง
ทำไมถึงอยู่ดีๆก็เรารักกันเราก็ไปแต่งงานเฉยๆไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เลยนะคะ ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเลยนะคะ เมื่อวันสละโสดแสนหวานของเขาเนี่ยก็เกิดเรื่องวุ่นวายเข้ามา
อ่า
โจทย์มา
ทั้งหลายแหล่ก็คือเขาเดชะบุญไง
เดชะบุญ
เดชะบุญมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย อุตตะประมาณนั้นนะฮะ
นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยไปเจอมาเอ้ยเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ครับผม เดชะ
อุตตะ
คุณเพชร
ตอนนี้แหละครับก็ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
พี่ซ้อมไปร้อยเจ็ดสิบแล้วเนี่ย
ก็หมายถึงว่า process การทำงาน แต่เราเต็มร้อยทุกรอบอยู่แล้วโดยเฉพาะคุณออฟปองศักดิ์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของทุกคนด้วยนะ เพราะซ้อมเป็นทุกตัวละคร
แหม
ไม่ได้ซ้อม
ฉันฉันเป็นคนความจำดีเว้ย
ซ้อมกันแล้วความเข้มข้นมันอยู่ตรงไหนคะ
มันมีหลายช่วงมากอะค่ะ คือละครเรื่องนี้ คือต้องบอกว่ามันพีคมากจริงถามไม่ได้ว่าชอบฉากไหน เพราะว่ามันแซ่บทุกฉากอะค่ะ
คือผมกับพี่ออฟนี่เรียกได้ว่าเข้าซีนกันจากละครที่เรียกได้ว่า
เข้าได้เข้าเข็ม
ต้องถามว่าเคยเล่น love scene หนักขนาดนี้ไหมก่อนหน้านี้
ผมไม่เคยเล่น love scene หนักขนาดนี้
แม้แต่กับผู้หญิงนะฮะ
กับผู้หญิงก็ไม่เคย
เรียกว่าเป็น love scene
เรียกว่าเป็นอะไร
เขาเรียกเป็นฉากรักเลยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็นั่นแหละครับผมก็มันค่อนข้างจะ hardcore นิดนึงนะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าพี่ออฟเขาเล่นเกินร้อยทุกรอบจริง
ตกลงคือออกมาจาก
ความรู้สึกตัวละครครับจริง
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นตัวละครอยู่
และและแกงส้ม
ครับ
กลัวป่ะคะ
แรกๆก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
แล้วตอนนี้แหละครับ
ตอนนี้ก็เริ่มกลัวขึ้นมาแล้ว
เริ่มเกลียด
อย่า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 เอาความจริงมาพูดเล่น จริง ๆ ก็พี่ออฟเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว
นอกบทนอกบทมั้งไหมคะ
แกงส้มนอกบทกอฟตลอด เอ อาร์ เอ อาร์ จะจูบจริงเอาบอกเฮ้ยอย่าพึ่งมันคือซ้อมอย่าพึ่งจูบจริงเลย
ฉันเห็นแค่จังหวะ ฉันเห็นจังหวะถีบแรงขึ้นทุกวันทุกวัน ฉันไม่รู้ว่าอันนั้นแบบเป็นความรู้สึกที่แบบแต่ละวันมันแบบนะสาบานสิ
ไม่กล้าเดี๋ยวตายตรงนี้
เราชะนีนางของเราจะสู้พี่ออฟได้ไหมคะ
สู้ไม่ได้พูดเลย
ทุกคนยอมแพ้
แล้วก็ต้องระวังตัวกันให้ดีห้ามป่วย ห้ามไม่สบาย ห้ามลา ห้ามอะไร เล่นแทนทุกบท
คือพอเราเราได้มีโอกาสนั่ง พอเราได้มีโอกาสเป็นคนนั่งดูอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกตัวละครมันมีความน่าสนใจหมดเลย แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเอาตัวเองไปเป็นตัวละครเหล่านั้น ก็เลยนั่งจำหมดทุกอย่างทุกบล็อก
อยากเล่นเป็นบทคนคนอื่นบ้างไหม
คือจริง ๆ แล้วว่าอยากเล่นเป็นบทพราวบทของหญิง
ตีกันอยู่ทุกวันนี้ครับผม
คือแบบดูเป็นเซ็กซี่เราก็แบบว่าดูเป็นคนแบบไม่ค่อยมีสมองเท่าไหร่อะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะเล่นเป็นตัวนี้เพราะว่าเราเราเป็นคนเซ็กซี่แบบ look ดูแบบเซ็กซี่ไม่มีสมอง
นี่ตั้งแต่ตอนฉันทำงานมาฉันไม่เคยยอมรับว่าฉันเซ็กซี่
เอ่อเราก็เป็นเป็นเพื่อนสนิทแกงส้มนะครับในเรื่องซึ่งก็อย่างที่เห็นก็มีโจทย์ที่น่ากลัวสามท่านนะฮะในงานนี้เราก็จะเป็นคนที่ต้องทำให้งานแต่งงานนี้ราบรื่น
มั่นใจ
รอดไปให้ได้อะไรเงี้ย
คือเป็นตัวกัน
ความมั่นใจ
เป็นคนที่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ก็เป็นเป็นแก๊งเพื่อนที่มาป่วนเหมือนกัน คือมามาช่วย
แต่กลับป่วนกว่าเดิม
แต่ป่วนกว่าเดิมครับผมก็ต้องมารู้มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับผม
อืม ครับผม
เพลงล่ะคะเจอพี่ๆแต่ละคนเป็นไง
ดีค่ะดีค่ะ เพราะว่าพี่ๆแนะนำเยอะมากแล้วก็เรียนรู้ตลอดเวลาจากพี่ๆ
มีซีนแบบว่าโรแมนติกอะไรอย่างนี้
ซีนโรแมนติกมันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะมันก็เป็นเราเป็นคู่บ่าวสาว แต่ก็นั่นแหละครับผมก็ความแซ่บก็ต้องยกให้คนนู้นเขาแต่ความหวานก็ต้องยกให้คนนี้ครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าการทำงาน
ไม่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 
การทำงานในละครเวทีเรื่องนี้มันปรับอยู่ทุกวันค่ะ เพราะว่ามันมีอะไรใหม่ ๆ มาทุกวันเราสามารถใส่อะไรเข้าไปใหม่ๆได้ทุกวันแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราใส่ได้ตลอดเวลาเนาะ
ใช่
เราก็ยังมีขอบเขตของผู้กำกับหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็เหมือนกับแต่ละคนพอพอเป็นตัวละครมันก็เริ่มมีอะไรที่เป็นตัวเองเสริมเข้าไปด้วยก็เลยกล้ามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
จริงค่ะวันที่ซ้อมจะเหมือนกันไหมคะ
พูดได้เลยไม่เหมือนนะ
จริงบนจริงต้องสนุกกว่านี้อีก
ใช่
ใช่สนุกกว่านี้แล้วก็อาจจะมีการฆ่ากันบนเวทีนะฮะถ้ามีมุกสดโผล่มาเนี่ยอาจจะขำก้ากันได้เลยทีเดียวนะฮะ
กี่รอบ
จริง ๆ ก็อยากจะเล่นไปเรื่อยๆ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ก็เปิด
แต่ทุกคน
เปิดบัตรเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ
คือถ้าเกิดทุกคนชอบชื่นชอบกันเนาะอยากจะดูกันเรื่อยๆเราก็จะเพิ่มรอบขึ้นไปเรื่อย
ค่ะ
อืม
ได้มีโอกาสไปซ้อมที่เวทีจริงยังคะ
ๆยังครับ
อาทิตย์หน้าค่ะ
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
ก็เออละ ละครเวทีเรื่องนี้นะครับนอกจากจะได้ความถูกใจฮาแล้วนะครับผมคือเชื่อว่าเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าลืมความเครียดไปได้เลย เพราะว่าเราจะมีแต่สิ่งดีๆให้ทุกคนกลับไปนะครับผมเสียงฮาเสียงหัวเราะนี่ได้แน่นอน แล้วก็เอ่อนอกจากเอ่อความสนุกสนานแล้วเนี่ยผมว่าเรื่องนี้มันสอนเรื่องความรักในหลาย ๆ แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหนุ่มสาว ความรักในแง่ของครอบครัว ความเข้าใจกันนะครับผมอยากให้มาดูแล้วได้รอยยิ้มกลับบ้านด้วยความอิ่มอิ่มใจกลับบ้านแน่นอนนะครับใครยังไม่มีบัตรนะครับผมไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผมไปจับจองกันได้ แล้วก็ สิบสาม สิงหาคมนี้เรามาเจอกันครับผม
โอ
เป็นไงดูภาพบรรยากาศการซ้อมละครเวทีเธอไม่คุ้นเคยบรรยากาศแบบนี้เป็นไง
้ ครับผม เออใช่คือแบบว่าคือผมเนี่ยนานๆจะดูละครเวทีสักทีนึงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยรู้สึกว่าเออมันน่าดูตรงที่พี่ออฟเนี่ยเขามีการขึ้นไปขย่มกับแกงส้มบนอากาศหรือเปล่า
อืม
ไม่ผมเห็นเขาต่อตัวกันขึ้นไปไง แล้วแบบ
แล้วก็ไปนั่ง
เออใช่ไหมไปไปนั่งแบบไปนั่งเหมือนบ้านเลยนะฮะคือแต่บนบนนั้นคือบนตัวแกงส้มนะฮะ
แล้วก็มีการกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ตรง
นี่แหละ
center stage หน้าเวทีด้วย
เออนะฮะ
ซึ่งนึกไม่ออกเลยว่าเขาจะไปส่งคืออะไรมันนำทางไปสู่
ใช่ เมื่อกี้ยังคุยกับพี่ไทนี่อยู่เลย
ตรงนั้น
พี่ออฟเนี่ยจะเป็นโจทย์เก่าๆของแกงส้มหรือเปล่า
เราพูดเรื่องนี้มาตลอดเลยว่าออฟเนี่ยเป็นอะไรเป็นโจทย์เก่าหรือว่าเป็นคนที่เป็นเป็นคนที่ชอบแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้อยากให้เขาแต่งงานกันก็เลยไปป่วน
เออ เออ เออ
แต่ไม่ยังยังไม่ได้เป็นโจทย์อะไรอย่างนี้
มันต้องมีเรื่องราวกันมาก่อน
แล้วก็เพิ่งใช่ไหมว่าเห็นโปสเตอร์มานานแล้วเพิ่งจะสังเกตดีๆเลยนะว่าโปสเตอร์หน้าตาโปสเตอร์เป็นยังไงพัชชาแต่งเป็นชุดแต่งงานสีดำ
นะ ครับ ฮะ ครับ
ถือปืน
ถือปืนมา
นางไม่ happy
<laughs>
<laughs> คุณจิ๊บอุ้มลอุ้มลูกมา ถ้าเกิดว่าเธอกำ
คือท้องมาท้องมา
ถ้าเธอกำลังจะแต่งงานแล้วก็โจทย์เก่าเธอมาพร้อมกับลูกนาวนี่ของเธอ
เออ โอ้ช็อกนะ ช็อกนะ
ใช่ปะล่ะ
อย่างนั้นช็อกนะโอ้เอาง่ายๆอ่ะแค่แต่งชุดดำถือปืนมานี่ก็ช็อกแล้ว
ใช่ไหมแล้วคนที่สองเดินมามีมี
เออ
baby ด้วยไง
เออหนักกว่าปืนอีกนะฮะ โอ้ยผมเรื่องราวคงวุ่นวายแน่นอนอ่ะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็อย่างที่พี่เทนนี่บอกไปนะฮะเดือนหน้าประมาณกลางกลางเดือนสิงหาสิบสามสิงหาคมนะฮะก็ได้ดูกันแล้วนะฮะสำหรับวันสละโสดกับโจทย์เก่าๆนั่นเองนะ
นะเออ สิบสามสิงหา นะคะ เราเห็นภาพบรรยากาศแล้วนะคะว่าเขาซ้อมกันอย่างจริงจังเลยนะคะ
เออ
ดังนั้นเราก็ควรจะไปให้กำลังใจเขานะคะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ซื้อบัตรได้แล้วนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผมก็จะแสดงกันที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นั่นเองนะครับ
ใกล้ๆนี้เอง